โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Slam Dunk Mobile กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันนี้ครับผมผมจะมาพูดถึงการ Box Out นะครับผมหรือว่าการแย่งพื้นที่ rebound ครับซึ่งคนเล่นตำแหน่ง center กับ Power ส่วนใหญ่ต้องทำให้ชินนะครับผม ที่ผมพูดถึงก็คือสิ่งนี้ครับผม ออยู่ในหน้าพรสวรรค์ นี่ครับผมการ Box Out ครับผมนี่อันไหนวะ นี่ครับผม เนี่ยผมเป็นการกดบังครับผมเพื่อแย่งพื้นที่ในการ rebound นะครับผม อ่าแล้วผมซึ่ง ส่วนใหญ่ center ทุกตัวมีครับ power ทุกตัวมีครับผมมันก็คือการกดบังบอลนั่นแหละครับผม อย่างตัวนี้ครับผม อยู่ไหนวะนี่ครับผมก้มตัว box out นะครับผมมีเหมือนกันนะผมเห็นไหม จะเป็นการบังครับสไลด์ซ้ายขวา ซึ่งตัวนี้ skill box out เขามีแค่ skill เดียวนะครับผม เอ่อ พี เอฟ ก็จะเป็น นี่อย่างซากุระงิก็น่าจะมีนะครับผมพรสวรรค์มาดูกันนะครับผม เออลอยตัว rebound นี่ของซากุระงิแล้วฮะ เอ่อ box out ไม่มีฮะเป็นอ๋อเป็นตั้งรับแทนนะผมจังหวะนี้ อ๋อ steal ได้ด้วยโอเคฮะ พี เอฟ มันจะมีแค่บางตัวฮะซึ่ง ที่มีทุกตัวน่าจะเป็น center นะผมการ box out การรอ rebound นะครับผม ซึ่ง skill เนี้ยผมผมจะบอกว่ามันจำเป็นมากๆครับผมเพราะว่าอะไรฮะ นี่ครับผมมันเพิ่มการ ระยะ rebound ให้เราด้วยแล้วก็ ยังเพิ่มการ เล่นให้เราง่ายๆอย่างคู่ต่อสู้จะเข้ามาแย่งนะเห็นไหมฮะ คือเขาจะวิ่งไป rebound วิ่งไปเก็บบอลเนี่ยเราสามารถบัง ในกรณีนี้บอลมันอยู่ที่พื้นนะผมเราก็ถ้าเราช้าผมเราก็คือบังให้เพื่อนวิ่งเข้าไปเก็บจะดีกว่านะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็คือผลักแล้วรอ rebound อะไรอันนี้ในคลิปนี้คือผลักให้เขาไป rebound ผมไม่เข้าใจเหมือนกันการสอนคลิปนี้นะครับผม โอเคครับเอาเป็นว่า เราไปลุยกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองทำในเกมจริงให้ดูนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเจอตัวละครที่ ด้อยกว่าเราเนี่ยเราจะเล่นได้ง่ายๆเลยครับผมในการ rebound นะ โอเคเราไปลง rank กันเลยฮะ ไป ยังไงเพื่อนเรารอนายกดอยู่นะ แต่ถ้าการ box out เราเจอทีมที่เป็น center กับ power เนี่ยเราจะเล่นค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่า power เขาก็อุ้ยเรามี power ช่วยเรา rebound มาอย่างนี้ค่อนข้างดีครับผม ก็ rune เรายังเป็น rune เดิมครับผม เน้น rebound ตอนนี้ rebound บวกสิบแล้วฮะ ไปเราไปลุยกันดีกว่า จริงๆก็ไม่ได้เล่นนาน ห่างช่วงไปสักพักหนึ่งเลยครับผม โอเคครับฝั่งเราเป็นนักบาสเขตสองคนเลยอะ และฝั่งเขาไม่มี center ใช่ไหม เป็นซากุระงินะฝั่งเขา ซากุระงิเนี่ยคือถ้าเกิดเรา block out เขาได้เนี่ยเขาจะ rebound สู้เราไม่ได้เลยนะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ block out เนี่ยเราจะ rebound สู้ซากุระงิไม่ค่อยได้นะเพราะซากุระงิกระโดดค่อนข้างสูงนะ เนี่ยฮะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริงนะการ block out เนี่ยมันมีประโยชน์ขนาดไหนนะพยายามทำให้ชินนะ โอ้แต่ว่าจังหวะนี้เขาเป็น shooting guard กับอะไรตำแหน่งวะ เนี่ยครับผมซากุระงิค่อนข้างจะโดดสูงนะ โอ้โหผมโดดเร็วไปเยอะเลย โดนหลอกฮะจังหวะตะกี้ point guard ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างเล่นยากอะ อ้าวเพื่อนทำไมไม่เล่นอ่ะเพื่อนเราไม่ได้ up skill ทำแต้มหมดโอเคฮะโล่งๆเนี่ยผมเราผลักออกได้นะแต่ว่าบาสมันกระเด็นไกลเราไปเยอะเลยฮะ ฝั่งนู้นเราก็ไม่เล่นเหมือนกันนะ โอเคฮะเนี่ยพอเราผลักปุ๊บเห็นไหมฮะอุ้ยมันกระโดดสูงกว่าเรา เราผลักออกไปได้ฮะแต่ว่าเนี่ยเราผลักได้แต่ว่าอ้าววืดวืด เล่นเองไหมไม่เล่นนะคนนี้เล่นเองแน่นอนอือ รู้แล้วครับว่าเขาจะเล่นเองแต่ว่าโดดไม่ถึง โอเคฮะเรารอจังหวะ rebound ฮะผลักโอเค โอ้ผมผลักซากุระงิคนนี้ไม่เข้าเลยพี่เอาจริงๆ โอ้ยโอ้โหสามแต้ม ยังไงจังหวะนี้ เนี่ยพอเราไม่ได้รี คืออะไรอะ เราไม่ได้ block out ปุ๊บคือซากุระงิมันโดดได้จังหวะแรกเลยนะ สกรีนนะจังหวะนี้เอ้าสกรีนให้ยังไงซากุระงิ ยังไงเพื่อน ระหว่างสามแต้มเพื่อนคนเดียวเลยฮะจังหวะนี้ เนี่ยผมถ้าเกิดเราได้ block out ปุ๊บซากุระงิจะเข้าไม่ถึงบาสนะอุ้ยเราโดนผลัก กลายเป็นว่าเราผลักเราผลักตัวเองออกซะงั้นนะ โอเคฮะเขาเล่นเองแน่ๆจังหวะนี้ ซากุระงิเราพยายามบล็อกอยู่ฮะ ปึ๊บ โดดไปอีกแหละ ผมกะจังหวะบล็อก power ตัวนี้ไม่ได้จริงๆอะหลายจังหวะมากๆแล้วอะหลายคลิปด้วยที่โดน power ตัวนี้มันเล่นอะ อ้าว dunk dunk ไม่ได้อีกมันกลายเป็น layup ซะงั้นอะ โอ้โหโล่ง โล่งจัดจัด shooting guard ต้องเล่นแล้วเพื่อน โอเคครับผลักได้ ทำไมมันชอบเป็นการ layup วะ ผมพยายามจะ dunk นะแต่ว่ามันเป็น layup ตลอดเลยเราตามอยู่สามแต้มอะ สองนาที นี่เท่าไหร่ เร็วไปอีกแล้ว นี่ผมโชว์ box out ไปหลายทีแล้วนะ แต่ว่า คือจังหวะ box out มันจะว่าไงดีอ่ะ มันไม่ได้ rebound อ่ะ โอ้โห ไม่ลง โอ้โหซากุระงิโดดดีมากๆฮะ dunk เลยแล้วกันอย่างนี้ใต้แป้นสวยๆไป คือมันต้องทำให้ชินนะ ซึ่งผมก็ยังฝึกอยู่ฮะ ปึ๊บ นั่นแหละครับผม แหม เพื่อนเราโล่งมาก เรียบร้อย อืม ไม่กล้าเล่นแล้ว ยังไง อืม ได้อยู่อะจังหวะนี้ เราผลักเขาพอดีจังหวะนี้นะ โอ้โห แซง สวยงาม ขอแค่ให้ได้ไถสักทีสองทีครับผม โอ้ ตบสวยนะสักลูกนี้ อ้าว ขวาบอลวืดฮะ จังหวะนี้ เล่นเองป่ะเพื่อน เล่นเองป่ะเพื่อน ปึ๊บ กระเด็นนะ โอเค shooting อ้าว ผมจะส่งให้ shooting guard นะ ยังไงเพื่อนหลุดไหม โอเค โล่ง สวย คนที่สามแต้มให้ shooting guard ดีสุดแล้วนะครับผม ส่วน point guard ตัวนี้เขาดีที่ skill วิ่งเข้าไป layup วิ่งเข้าไป dunk อะไรแบบนี้ เล่นเองป่ะเพื่อน เล่นเองป่ะเพื่อน ไม่เล่นเหรอ ทำไมนายไม่เล่นอ่ะ ยังไงเพื่อน ยังไง ยังไง ต้องจ่ายแล้วเปล่า ต้องจ่ายแล้วเปล่า ต้องจ่ายแล้วเปล่าเพื่อน ต้องจ่ายแล้วเปล่าเพื่อน เรียบร้อยอะ เวลาบีบเขาต้องเล่นเองฮะ เรากะไว้เลยฮะจังหวะนี้ shooting guard เรา โอเค สกรีนให้ สวยฮะ โอ้โห ปล่อยเป็นลมจริงนะคนนี้ หยุดเขาไม่อยู่แล้วฮะ ตอนนี้ shooting guard คนนี้ฮะ ยังไงฮะ อ้าว หลุด เรียบร้อย อ้าว โดน steal steal คามือเลยฮะจังหวะนี้ ทันไหมเพื่อน โอ้โห ลงอยู่ดีฮะ เมื่อกี้นี้ผมกดรอ rebound แล้วนะ สกรีนนะ เพื่อน เพื่อน โอ้โห เพื่อน มันจะโดนแซงเอานา มันจะโดนแซงเอานา ไม่ดีเลยนะ สิบแปดวิครับผม กับสี่แต้ม ถ้ากันดีน่าจะไม่มีปัญหา แค่กันให้อยู่ก็พอฮะ ผมบล็อกเอาแล้วนะ แต่ว่าผมเสียจังหวะไปเองฮะ ได้ปะเนี่ย เรียบร้อยฮะ ห้าวิฮะ วิธี วิธีชาวบ้านครับผม เลี้ยงบาสหนีฮะ เลี้ยงบาสหนีแล้วชูสามแต้มไปเลยฮะ วิถีชาวบ้านนะผม Block out ได้ครับผมผลักผลักซากุระงิได้แต่ว่า rebound ไม่ได้ฮะผม ผมยังต้องฝึกอีกเยอะเลยนะจริงๆแต่ว่าผมพยายาม block out ให้ให้มันชนได้อยู่นะแต่คือมันไม่ค่อยชนเท่าไหร่ โอเคครับผม แต่ว่าวันนี้เราบล็อกได้ค่อนข้างดีฮะเนี่ยผมบล็อกไปสอง rebound ไปสองแต่ซากุระงิทีมนั้นก็ rebound แค่สามนะครับผม ที่เหลือจะเป็นการ rebound ของซากุระงิทีมเราอะผมเราดีเรายังดีที่เรามีซากุระงิอีกคนหนึ่งฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราเอาอีกสักตาแล้วกันเนาะ มาเราต้องได้โชว์ block out ดีๆบ้างอะแบบผลักแล้วโดด rebound ผลักแล้วโดด rebound มันต้องมีดีวะ ไม่ใช่ไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้ เนี่ยผมเล่นมาหกสิบกว่าเกมแล้วนะครับผมตัวเนี้ย ยัง rebound สู้เฮ้ยแล้วรอบนี้เราเป็น เอส จี กับ พี จี ฮะ เราไปรอดูกันดีกว่า โอ้ย จริงๆอยากได้ชุดใหม่แล้วนะ ไอ้ login เจ็ดวันโอ้โหฝั่งนู้นนักบาสเกตแล้วก็เป็นซากุระงิ โอ้โหค่อนข้างน่ากลัวฮะแล้วก็เป็นคนทำไมคนไทยตั้งชื่อภาษาจีนมันแปลว่าอะไรอ่ะ ฝั่งเราเป็นคนไทยทั้งสามคนนะครับผม ว่าไงเพื่อน พร้อมจะสู้ไปกับเราไหมเพื่อน โอเคมา พร้อม เจอซากุระงิฮะ ถ้าเขาโดดไม่สู้เรานี่เราน่าจะกินนิ่มอะ ต้องดูอะโอเคฮะน่าจะพอได้อยู่จังหวะนี้ เราเป็น shooting guard กับ point guard นั่นแล้วผมเขาโดดไม่สู้เราเราเล่นได้นะจังหวะนี้ ผมไม่รู้ว่าเขา up status ไปทางไหนไง ถ้าเขาเอา ปุ๊บ นั่นแล้วผมสวยงามไม่ได้ block out เพราะว่า block out ไม่ทันแล้วอะ ยังไง shooting guard โล่ง โอเคครับผลักไปก่อนหนึ่งทีนั่นแล้วผมที่เห็น นั่นสวยงามมาจังหวะนี้ มองดีๆนะจังหวะ block out พยายามทำให้เขาเสียหลักให้ได้อะ อุ้ยอันนี้โล่ง ไม่ทัน บางจังหวะมันไม่ทันจริงๆนะผมไม่ได้ผลักก่อน โอเคฮะ อุ้ยโล่งจัด โอเคฮะเราผลักได้ฮะจังหวะนี้ พอเขาผลักแล้วจังหวะคือเขาจะกระดิกไม่ได้ทีหนึ่งนะพอจังหวะที่เขาโดนผลัก คือที่ผมได้เทคนิคนี้มาเพราะว่าผมไปโดนมาตาก่อนนะผมก็เลยหันกลับมา up skill block out สเต็มเลยฮะโอ้โหไม่อยู่ ผมหลุดตำแหน่งเองนะจังหวะนี้ ผมคิดว่า shooting guard เขาจะ shoot นะ สกรีนนะจังหวะนี้โอ้โหสกรีนแล้วแต่ว่าโดดบล็อกข้ามสกรีนนี้เลยเหรอ ยังไง steal ได้ไหม โอ้โห ตบไม่ทันนะ ไม่ใช่ตบไม่ทันอ่ะเขาเรียกว่าตบเร็วไปฮะจังหวะนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะ dunk หรือมันจะ rebound กันแน่ฮะ เพื่อนจ่ายเราก็ต้องเล่นฮะจังหวะนี้ โอเคฮะเรา block out ซากุระงิแต่มันลงอ่ะ <laughs> นี่ซากุระงิเขายัง rebound ไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้โหไม่น่าเลยเพื่อน โอ้โดน steal ฮะจังหวะนี้ต้องเล่นเองละ คือผมอยากได้สามมือชนชนชนยังไงยังไงได้ไหมได้ไหมได้ไหม อุ้ยโล่งจัดแต่ว่าไม่ลงซะงั้นโอเคฮะเรายังได้อยู่จังหวะนี้ อึ๊บโอเคได้อีก อืมเอามันอย่างนี้แหละฮะเอาง่ายๆเลยฮะ เขา rebound สู้เราไม่ได้เลยฮะจังหวะนี้ ในที่สุดเราก็ได้ใช้ฮะ skill box out ฮะ ยังไงเล่นเองป่ะเพื่อนเล่นเองป่ะเพื่อน เล่นเองป่ะเพื่อนตบเลยนะอย่านะอย่านะเออสวยสวยดีครับจังหวะนี้สวยสวยมากยังไงยังไงโล่ง ผลัก ไม่ต้องผลักนะจังหวะนี้ลงไปเลยสามแต้ม ยังไงฮะงี้ โอเคฮะ เล่นเองหรือเปล่าเล่นเองหรือเปล่าเล่นเองหรือเปล่าเอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า โอ้โห steal อย่างสวยฮะจังหวะนี้ ยังไงฮะหลุดไหม ผลักไว้ก่อนหนึ่งทีผลักไม่ทันแต่ว่าเฮ้ย point guard เรา rebound ได้สวย ตอนนี้จะเห็นได้ชัดนะซากุระงิเขาจะไม่ยืนใกล้ๆผมแล้วเพราะว่าเขากลัวโดน box out ฮะ สามแต้ม ปึ๊บอืมสวยงามฮะเขามัวแต่มา box out แข่งกับผมอะซึ่งมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ย เขาพยายามจะ box out บ้างนะ ความแข็งแรงมันต่างกันพอสมควรแล้ว เนี่ยครับผม พอเขาเสียจังหวะเขาก็จะเล่นไม่ได้ ในที่สุดก็ลงครับผมโอ้แต้มห่างเยอะครับเกมนี้ นิ่มฮะนิ่มๆเลยฮะเชื่อนิ่มๆ โอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ไม่น่าไป steal เขาเอ้ยผมคิดว่าจะลงไปแล้วเพราะมันโล่งมาก ปุ๊บ ลูกดังฮะ ยังไงเพื่อนโอ้โหเราก็นึกว่าเขาจะเล่นเองอืมเอาอย่างนี้แหละง่ายๆ ชัวร์ดี ห่างสิบเอ็ดแต้มแต่เวลาเหลือค่อนข้างเยอะฮะโอ้โหโล่งจัด เรียบร้อย point guard เราเหวอเลยนะจังหวะตะกี้ฮะ ยังไงดียังไงไหนซิ ชูดเองฮะ box out ได้แต่ว่าลง ยังไงฮะ โดนรบกวน box out โอเค box out โอ้ยผมโดดเร็วไปเยอะเลยเมื่อกี้ ตบสวยอะเพื่อน เพื่อนเราว่าง อุ้ยโดนตบเหมือนกัน มันไม่ได้ dunk อะมันดันกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ layup โอเคดักสวยนะเพื่อน มันไม่ dunk อีกแล้วโอ้ยชีวิต คือผมผมกะว่าจะกระโดด dunk แข่งกับซากุระงิไปเลยนะแต่ว่ามันดันกลายเป็น layup ซะงั้นน่ะ โล่งโอ้โหตบได้ไงวะน่ะ ขออีกทีอืมเอาอีกเพื่อนโอ้โหมันยืน <laughs> มันยืนบล็อกทางไม่กล้าชูตแล้วฮะจังหวะนี้ต้องเล่นเองแล้วฮะ อืมไม่ลงด้วยโอเค rebound ได้นะจังหวะนี้ โอเคสามสิบวินั่นแหละฮะเรียบร้อยกว่ามันจะ dunk มันต้องอยู่ใต้แป้นแบบใต้จัดๆเลยนะเนี่ย โอ้ยตบ เพื่อน นั่นแหละครับผม สิบห้าแต้มแล้วครับตอนนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาเกมนี้เรา box out ได้ดีมากๆอะ โอ้ยลูกนี้ลงฮะ อ่าแล้วจะบอกว่าไอ้สีฟ้าๆตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยครับมันเป็นที่ rune หรือเป็นที่อ้าวโหเลี้ยงเลี้ยงเข้ามุมเลี้ยงเข้ามุม เพื่อน เพื่อน เพื่อนเราอันเลได้นะ เราอันเลได้นะเพื่อน <laughs> ถ่วงเวลาจัดๆไม่ได้นะเพื่อนแบบนี้ไม่ดีเรียบร้อยฮะ คือสกอร์มันขาดอยู่แล้วเราไม่ควรไปเลี้ยงอย่างนี้ให้เขาหัวร้อนเล่นๆนะไม่ดีนะฮะ โอเคฮะ ก็ขอบคุณด้วยครับผมที่ติดตามรับชมนะผมเรามาดูคะแนนกันดีกว่าครับผม คลิปหนึ่งสามสิบวิวผมดีใจแล้วครับผมอ้าวแรงเลื่อนด้วยครับผมเดี๋ยวใกล้ขึ้นตัวหลักแล้วนะฮะ เป็น เอ็ม วี พี ครับผม เก้าสิบสองจุดสี่สี่ นะครับผม ยี่สิบสามคะแนนนะผม rebound ไปเก้าครั้งอะครับผม แบบ วันนี้เปรมครับผมตานี้ดีฮะรู้สึกว่าใช้ box out ได้เป็นประโยชน์มากๆเลยฮะไม่อัดคลิปทำไม่ได้นะเนี่ยเออ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับผมขอบคุณที่รับชมจริงๆนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม